สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามตีวารีครับ
ผมครูจอมพักนวลดีครับ
เรามาพบกันในเรื่องของโจทย์ฝึกทักษะของเรื่องงานกำลังแล้วก็พลังงานนะครับ
ครับ
เป็นตอนสุดท้ายคือตอนที่4นะครับ
ครับ
คุณครูจอมพักจะมีโจทย์มาให้เรามาฝึกทักษะกันครับ
ครับ เริ่มเลยนะครับก็
ครับ
วัตถุมวล1กิโลกรัมนะครับติดอยู่กับปลายข้างหนึ่งของสปริงนะครับดังรูปนะครับก็คือ อันนี้นะครับ อันนี้เขาถามว่าเมื่อสปริงนะครับถูกกดเข้าไปเป็นระยะ 0.2 เมตรนะครับจาก
อันนี้คือตำแหน่งสมดุลนักเรียนสังเกตนะครับอันนี้คือตำแหน่งสมดุลก็คือตอนที่สปริงยังไม่
ครับ
หดยังไม่ยืดนะครับ
ยืดครับ
แล้วก็ถูกแรงกระทำจาก O เนี่ยครับไปที่ตำแหน่งใหม่นะครับก็คือระยะหดเข้าไปก็คือ
โอ้ ครับ 0.2 เมตรนะครับจากตำแหน่งสมดุลครับจริงๆอาจจะต้องเป็นตรงประมาณนี้นะครับครับ
0.2 เมตรนะครับนะ
แล้วปล่อยนะครับจงหาอัตราเร็วของวัตถุขณะผ่านตำแหน่งสมดุลของสปริงนะครับ
ก็คือปล่อยออกมาอัดเสร็จแล้วปล่อยออกมาแล้วถามว่าอัตราเร็วของไอตัววัตถุนี้ขณะที่ผ่านตำแหน่ง
เมื่อ ครับ
O เดิมฮะ
ครับ
ผ่านตำแหน่ง O เดิมถ้าเราเรียกตำแหน่งนี้นะเป็น A ก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้คือ O
โอ้
เพราะฉะนั้นจากตำแหน่ง A เนี่ยฮะ ผ่านมาถึงตำแหน่ง O เนี่ยขณะที่ผ่านตำแหน่ง O เนี่ยอัตราเร็วเท่ากับเท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกครับนักเรียนลองคิดดูก่อนนะครับนะ
แล้วก็โจทย์ก็จะกำหนดค่าของตัวสปริงมาให้นะครับ
มีค่า K มาให้ด้วยนะครับก็คือมีค่าเท่ากับ115 นิวตันต่อเมตรนะครับสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้ค่า
ครับ 115 นิวตัน
K นะครับ
ครับ
โอเคครับนักเรียนลองคิดดูก่อนครับ มาเลยครับ
โอเคนะครับ วิธีทำคือเราก็จะใช้กฎอนุรักษ์พลังงานนะครับก็ ขั้นแรกเลยเราก็
ใช้ได้เมื่อไหร่ก็คือนักเรียนดูนะครับว่า ตอนนี้ โจทย์ไม่ได้พูดถึงคำว่าแรงเสียดทาน
ครับ
นะครับก็คือละไว้ในฐานที่ว่าไม่มีไม่ใช่ละไว้ในฐานที่ที่ไม่พูดนะครับก็คือละไว้ในฐานที่ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีแรงเสียดทานมิวเท่ากับ0นะครับ
ไม่มี ครับ
เวลาเรากดลงไปขณะที่กดลงไปเนี่ย แรงกดตัวนี้ครับมันคือแรงภายนอก
ครับ
นะฮะแรงกดเป็นแรงภายนอกแต่เราไม่ได้พิจารณาตอนที่เรากด เราพิจารณาตอนที่เราปล่อยนะฮะปล่อยให้มันเคลื่อนที่จาก A ไป O ในการเคลื่อนที่จาก A ไป O เนี่ยนักเรียนเห็นว่ามีแรงกระทำอยู่เพียงแรงเดียวก็คือแรงยืดหยุ่นในตัวสปริง ซึ่งแรงยืดหยุ่นในสปริงนี้เป็นแรงอนุรักษ์
ครับ
นะก็จะมีแรงอนุรักษ์อยู่แรงเดียวเมื่อมีแรงอนุรักษ์แรงเดียวไม่มีแรงภายนอกอื่นๆเลยก็เหมือนกับที่เคยแนะนำไปแล้วก็คือว่าจริงๆแล้วมีแรงหนึ่งก็คือแรง N คือแรงแนวฉากนะฮะ แรงแนวฉากนี่มีนะครับแต่งานของมันมีค่าเป็น0นะครับก็เลยไม่คิดเราจึงสามารถใช้
ครับ
กฎอนุรักษ์ของพลังงานกลได้นะครับก็คือ
พลัง
E ที่จุด A เท่ากับ E ที่จุด O นะครับ
ครับ
E ที่จุด A ก็คือมีพลังงานศักย์ของสปริงอย่างเดียวนะครับก็คือ1ส่วน2 kx square ตามสมการนี้นะครับก็คือ EP S เนี่ยก็คือเท่ากับ1ส่วน2 kx square ส่วน
KX
E ที่จุด O ก็คือขณะผ่านจุด O เป็น EK ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน2 mv square ครับนะเอาต่อเลยครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็จับทั้งสองมาเท่ากันก็คือ EK ที่จุด O ก็เท่า EP ที่จุด A ครับก็เพราะฉะนั้นจะได้ V เท่ากับ kx กำลังสองส่วน m นะครับโอเคทีนี้ ต่อมาก็คือเรารู้ค่า k นะครับ m ก็โจทย์ก็กำหนดให้ x ก็กำหนดมาให้นะครับแทนค่า
แทนค่าลงไปนะครับแทนค่าลงไปนะครับ
ครับ ก็ คำนวณเป็นความเร็วได้ครับก็
ได้อัตราเร็วออกมามีค่าเท่ากับ
จุด14
2.14 เมตรต่อวินาทีนั่นคือขณะที่วัตถุผ่านจุด
เมตรต่อวินาทีครับ
O นะครับ
ครับผม
ทีนี้นักเรียนต้องเน้นกับตัวเองนะครับว่าเมื่อไหร่เราใช้กฎอนุรักษ์พลังงานได้ก็คือเมื่อนั้นจะต้องไม่มีแรงภายนอกมีแต่แรงอนุรักษ์อย่างเดียวนะฮะแรงอนุรักษ์อย่างเดียวนะครับต่อครับ มาดูข้อต่อไปครับ
ครับข้อต่อไปนะครับปล่อยมวล 0.5 กิโลกรัมครับที่ A นะครับ
A ก็คือจุดนี้นะครับโอเค
ครับเคลื่อนที่ไปตามเส้นโค้งของครึ่งวงกลมนะครับรัศมีก็
ก็คือรัศมีก็คือตามนี้นะฮะ 0.4 เมตรนะครับ
44 ครับ ที่วางในระดับดิ่งมีจุด O เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ
O เป็นจุดศูนย์กลางนะครับโอเค
และ B เป็นจุดต่ำสุดนะครับดังรูปนะครับอันนี้คือ B นะครับ
อันนี้คือ B ต่ำสุดนะครับ
ถามว่าถ้ามวลนี้เคลื่อนผ่านจุด B นะครับอัตราเร็วเป็น2เมตรต่อวินาทีนะครับ
อันนี้คือขณะที่ผ่านจุด B นะครับ
B ครับ โจทย์ถามคืองานเนื่องจากแรงเสียดทานในช่วง A ไป B นะครับก็คือช่วงนี้ครับ
โอเค
มีค่าเท่าใดนะครับ
ซึ่งถ้านักเรียนจะหางานโดยตรงโดยใช้
ครับ
F S cos theta มันคงไม่ง่ายนะครับเพราะเป็นส่วนโค้ง
ไม่ง่ายครับ โค้งนะครับ
แต่มีวิธีที่จะทำให้เราทำได้นะครับ
ครับ
ก็คือก่อนอื่นมีการเคลื่อนที่ของวัตถุจากจุด A ไปยังจุด B มีการเปลี่ยนระดับความสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดเองครับในการแก้ปัญหาของโจทย์แต่ละข้อก็คือเราจะใช้ระดับไหนเป็นระดับอ้างอิง
ครับผม
นะครับ กรณีนี้ B เป็นจุดต่ำสุดเพราะฉะนั้นเราก็กำหนดให้ระดับ B มี h เท่ากับ 0 เป็นแกนอ้างอิงหรือระดับอ้างอิงนะครับนะแล้วก็นักเรียนลอง
0
พิจารณาดูครับว่าเราใช้กฎอนุรักษ์ของพลังงานได้ไหมนะฮะแล้วถ้าได้หรือไม่ได้คิดยังไงต่อนะฮะติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับลองดูครับโอเคครับ มาดูเลยครับ
โอเค ในเมื่อเรากำหนดจุด B เป็นจุดอ้างอิงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาใช้นะครับโดยที่พลังงานศักย์ที่จุด A นะครับก็ เราก็กำหนดให้มีพลังงานศักย์ที่จุด A นะครับเป็น EPA นะครับแล้วก็
EPA
จะเท่ากับพลังงานศักย์พลังงานจลน์ที่จุด B นะครับ
เนื่องจากพลังงานศักย์ที่จุด B มีค่าเป็น 0 จะมีแต่พลังงานจลน์นะครับ
0ครับ จนครับ
ก็เท่ากับพลังงานจลน์ของที่จุด
แล้วก็
B บวกกับงานของแรงเสียดทานนะครับงานของแรงเสียดทานก็คือ
นะครับ ทานนะครับ
F เล็กนะครับ
ครับ
ต่อเลยครับ
ทีนี้ตัวพลังงานศักย์ก็คือ mgh นะครับ ก็ แทนค่านะครับจะได้ประมาณจะได้เท่ากับ 1.96 นะครับแล้วก็ส่วนพลังงานจลน์นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ1จูลนะครับ พลังงานจลน์ที่จุด B มีค่าเท่ากับ1จูลนะครับ แทนค่า
แทนค่าลงไปครับได้เท่าไหร่ครับ
ตัวนะครับ ก็ จะได้เท่ากับงานนะครับเนื่องจากแรงเสียดทานจากจุด A ไป B นะครับเท่ากับ 0.96 จูลนะครับ
อันนี้คือ งานที่เกิดขึ้น
ขึ้นนะครับ
นะครับงานที่เกิดขึ้น
ซึ่งงาน
นะครับ จริงๆแล้วงานเนื่องจากแรงเสียดทานต้องมีเครื่องหมายเป็น
ลบครับ
ลบนะแต่ว่าเนื่องจากสมการที่ตั้งขึ้นมาก็คือ EP รวม นะที่จุด A ให้เท่ากับ EP ของ E รวมที่จุด B บวกกับงานที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นมันจะบอกเฉพาะตัว
ครับ
ปริมาณมาให้นะฮะแต่ไม่มีเครื่องหมายมาเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้ว่างานเนื่องจากแรงเสียดทานปกติต้องมีเครื่องหมายเป็น
ครับ ลบครับ
ลบนะครับเป็นลบนะครับโอเคครับ มาดูข้อต่อไปครับ
ครับ ข้อต่อไปนะครับกราฟระหว่างแรงที่ไม่คงตัวกระทำต่อวัตถุซึ่งเดิมอยู่นิ่งนะครับเป็น
U นี่ก็คือ U มีค่าเป็น
0 ครับ
0 นะครับ U มีค่าเป็น0เป็นกราฟระหว่างแกนตั้งก็คือแรงที่มีค่าไม่คงตัวนะครับแกนนอนก็คือการกระจัดนะครับ
นะครับดังรูปนะครับ เขาให้หาจงหาการกระจัดของวัตถุนะครับถ้างานทั้งหมดที่กระทำต่อวัตถุมีค่าเป็น0ครับ
ก็คือ วัตถุเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆสเกลตัวนี้นะเขาอยากรู้ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ
ครับ
นะถ้าสมมติให้เป็น D แล้วสเกลตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ที่ทำให้งานรวมทั้งหมดเลยมีค่าเป็น 0 นะครับต่อเลยครับนักเรียนลองคิดดูก่อนนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับอย่าลืมนะครับงานของแรงที่มีค่าไม่คงตัวหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟนะครับ
0 นะครับ ที่ได้กราฟครับ
พื้นที่ด้านบนเป็นบวกพื้นที่ด้านล่างเป็นลบนะฮะลองคิดดูก่อนครับนะมาเลยครับ
ที่เราเป็น ลบนะครับ ครับ วิธีทำก็คือพื้นที่ด้านบนเป็นบวกก็คือผลรวมระหว่างพื้นที่ด้านบนกับพื้นที่ด้านล่างจะเป็น0นะครับ
ก็คือรวมกันเป็นศูนย์นะครับรวมกันเป็นศูนย์
โอเคครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก
ในช่วงแรกนี้คือเราใช้สามเหลี่ยมรูปคล้ายเพื่อที่จะหาความสัมพันธ์นะครับ
ครับก็คือ อันนี้นะครับ
ความสัมพันธ์เนื่องจากว่า slope ของกราฟเนี่ยมีค่าคงที่
ครับ
นะครับ slope ของกราฟนี้นะครับมีค่าคงที่เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สามเหลี่ยมรูปคล้ายในการหา
เดี๋ยวดูไป
ตัว d ตัวนี้นะฮะในรูปของตัวอื่นๆได้ลองดูครับนะ
ครับ โอเค ก็คือ นะครับเราจะหา F นะครับได้นะครับก็คือจากสามเหลี่ยมรูปคล้ายนะครับก็ จาก
AE ส่วนด้วย BE
E ส่วน BE นะครับ
นะครับถ้าเรามาดูที่นี่ก็คือ AE ก็คือตรงนี้ นะฮะ
ครับ
ส่วนด้วย BE ก็คือด้านนี้ก็คือ F อันนี้ครับ F อันนี้นะครับ
ครับ
แล้วอัตราส่วนนี้จะมีค่าเท่ากับด้านนี้หารด้วยด้านนี้นะครับนะอันนี้คือสิ่งที่เราจะคิดนะครับแต่เนื่องจากว่าสเกลตัวนี้มันคือ10นะเพราะฉะนั้นด้านนี้ก็คือ
ด้านนี้ครับ
d ลบ10 นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ได้อัตราส่วนนี้ออกมานะครับก็คืออัตราส่วนของสมการนี้นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายท้ายสุดเราจะได้ความสัมพันธ์ของ f prime ติดอยู่ในรูปของตัว d นะครับติดอยู่ในรูปของตัว d ก็คือ
ครับ
f prime เท่ากับ d ลบ10 เมตรแล้วก็หารด้วย1เมตร
ครับ
คูณก็หน่วยประมาณเป็นนิวตันนะครับนะไปใช้ต่อครับ
ครับ โอเคนะครับก็ขั้นแรกคือเรามาหาพื้นที่ใต้กราฟของเหนือแกนก่อนนะครับก็คือ เป็นจากรูปนะจะเป็นพื้นที่ใต้กราฟของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ
ก็คือทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับ จะเท่ากับพื้นที่ด้านล่างที่เป็นสามเหลี่ยมข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็น
ครับ เป็น ลบนะครับก็อันนี้เป็นพื้นที่ของ
ลบนะครับโอเคครับ
W1 ก็คือพื้นที่ของด้านบนนะครับก็เป็น
ด้านบนครับ
1/2คูณสูงนะครับ
ก็คือผลบวกของด้านคู่ขนานและคูณกับสูงนะครับก็ได้มาเป็น 32 จูลครับนะฮะ
ครับ ครับผมก็ 2อยู่ ครับ ต่อมาเป็นพื้นที่ใต้กราฟนะครับก็เป็นสามเหลี่ยมนะครับก็คือ1/2นะครับ
พื้นที่ด้านล่างนะฮะ คูณฐานคูณสูงนะครับ
คูณ ครับ
แล้วสุดท้ายเอาตัวเลข2อันนี้มาเท่ากัน
ก็คือตัว F ครับผม
นะครับมาเท่ากันก็สามารถที่จะหา
ครับ
d ได้นะครับ
ก็คือเป็นเพราะฉะนั้น W เป็น0นะครับก็คือ W1 บวกกับ W2 นะครับมีค่าเท่ากับ0นะครับ
จากสมการนี้เนื่องจากเป็นสมการกำลังสองเพราะฉะนั้น d ที่เราได้จากสมการนี้ออกมาเป็น2ค่าด้วยกัน
ครับผม
ก็คือ2 เมตรกับ
2 เมตรครับ
18เมตร
ครับ
แต่ตามรูปของเราอะฮะ
ครับ
ตรงนี้มันคือ2เมตรนะฮะ ตรงนี้มัน2เมตรไม่ได้เพราะมัน10 เมตรแล้วอะฮะนะฮะ10 เมตรมันต้องนับต่อไปเพราะฉะนั้น
ครับผม ครับ
d ต้องมากกว่า10 นะครับก็คือเป็น18 เมตรนั่นคือคำตอบของเราก็คือ
2 8 เมตรนะครับ
d มีค่าเท่ากับ18 เมตรครับนะฮะ
8 เมตรครับ
ต่อครับ
ต่อไปนะครับก็คือ แรงกระทำต่อวัตถุนะมีขนาดขึ้นกับตำแหน่งในแนวระดับตามสมการครับ
สมการนี้คือ
F นะครับเท่ากับนะครับ
Fx เท่ากับ Fx เท่ากับ f0 คูณกับ1ลบ
อันนี้เป็น
x ส่วนด้วย x 0 อันนี้คือเป็นสมการ
0 ครับ
เมื่อนักเรียนเห็นสมการของ f ที่มีค่าขึ้นอยู่กับ x ดังสมการนี้นะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมตัวก็คือจะต้องไปเขียนกราฟ
ครับผม
นะฮะจะต้องไปเขียนกราฟของสมการนี้ซึ่งไม่ยากนะครับนะไม่ยากนะครับนะโอเคครับต่อครับ
ครับ โจทย์ถามว่างานนะครับที่ทำโดยแรงนี้นะครับ ก็คือแรงตัว fx นี่นะครับ
ครับ
ในช่วงการเคลื่อนที่จากตำแหน่ง x เท่ากับ
x เท่ากับ 0
0 ถึง x เท่ากับ 4 x 0ครับ
cx 0 โดยเงื่อนไขของโจทย์ก็คือทั้ง f 0กับ x 0เนี่ย
กับ x 0เป็นค่าคงตัวครับ
เป็นค่าคงตัวนะครับเป็นค่าคงตัวนะครับนะติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนต้องเขียนกราฟก่อนนะครับฝึกนิดหนึ่งนะครับเขียนกราฟแล้วลองดูว่าลักษณะของกราฟนี้หน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็พื้นที่ภายใต้กราฟหาอย่างไรอ้าวมาต่อเลยครับนะ
ครับ กราฟก่อนนะครับ ครับ โอเคนะครับก็ จากสมการเราจะได้หน้าตาของกราฟประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เริ่มจากเราแทนค่า x 0นะครับที่เท่ากับ0นะครับเราจะได้ว่า ตัวนี้นะครับ
ก็คือเราลอกสมการเดิมออกมาก่อนนะครับนะ f เท่ากับ fx เท่ากับ f 0คูณ1ลบ x ส่วน x 0นะ
ครับ
fx นะครับเท่ากับ f 0คูณกับ1ลบ x ส่วน x 0นะครับนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจากสมการนี้ครับถ้าสมมติว่าตามที่คุณครูจอมพักพูดอยู่ก็คือให้ x เนี่ยมีค่าเป็น
0ครับ
0นะครับ เทอมนี้มีค่าเป็น0นะครับเพราะฉะนั้น fx ก็มีค่าเท่ากับ f 0 เพราะว่าเทอมนี้หายไปเหลือ1ใช่ไหมครับเหลือ1ตัวนี้คูณกับ
ครับ ครับ
f 0ก็กลายเป็น f 0อันนี้คือสเกลตรงนี้ก็คือเป็น
อันนี้
f
จริงๆ
0นะ
อันนี้ครับ
เป็น f 0นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับโอเคครับ
ครับ โอเคต่อมาเป็นตำแหน่งที่2นะครับก็คือแทนค่าสมการเท่ากับตัว x เท่ากับ 4x 0นะครับ
cx 0 นะ
ครับ
พอเราแทนลงไปในนี้เป็น cx 0ก็ได้เป็น cx 0ส่วนด้วย x 0นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะเหลือ4นะครับ
ครับ
x 0หายไปนะครับ
ครับ
x 0หายไป1ลบ4เป็น
ลบ3ครับ
ลบ3ลบ3มาคูณกับ f 0ก็เป็นลบ3 f 0ก็คือตัวนี้คือลบ3 f 0ครับนะฮะอันนี้คือค่าของ f 0ค่าของ
โอ
f นะครับที่ได้มานะครับ
เคครับ ต่อมาเราก็จะหางานนะครับก็คือพื้นที่ใต้กราฟในส่วนด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นสามเหลี่ยม
ก่อนอื่นนักเรียนดูสมการแล้วรู้ใช่ไหมครับว่าเป็นสมการเส้นตรงคือเรามีจุด 2จุดเราสามารถลากเป็นเส้นตรงได้นะครับนะอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องรู้นะครับว่าสมการนี้เป็นสมการของเส้นตรงนะครับ
ครับ ครับผม ตรงครับ
ก็ได้กราฟเส้นตรงมาลักษณะนี้นะครับโอเคครับ
ครับก็ แทนค่าครับด้านบนก็คือ1ส่วน2นะครับ x 0คูณกับ f 0นะครับ แล้วก็ลบนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้ติดลบเราก็เลยใส่เข้ามาในตัวนี้นะครับก็เท่ากับ1ส่วน2คูณ 3x 0นะครับลบด้วยลบ3ครับจะได้ค่าทั้งหมด งานก็คือ
รวมแล้วมีค่าเท่ากับลบ 4x 0 f 0 นะครับ
ลบ 4x 0 0 ครับผม
ถ้านักเรียนยังไม่เคลียร์นะครับไอ้จุดนี้จุดหนึ่งที่เป็นสำคัญนะครับก็คือตัวนี้มาจากการที่เรากำหนดให้
ครับ
fx มีค่าเป็น0 นะครับ
ครับ
fx มีค่าเป็น0เนี่ยก็คือเราทำให้ตัวนี้มีค่าเป็น0เท่ากับนะครับแล้วก็ f 0 1ลบ x ส่วน x 0นะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือเคลียร์สมการนี้ออกมาว่าตัว x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับตัว x มีค่าเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้ง่ายมากเนื่องจากเราเอา
ครับ
f 0ไปจัดการตรงนี้กลายเป็น0แล้วก็ย้ายข้างไปเฉยๆแล้วคูณไขว้นะครับก็ได้ว่า x มีค่าเท่ากับ x 0ที่จุดนี้นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ
ครับ
โอเคต่อครับ
อันนี้ก็ได้งานมาครับมันก็คืองาน
งานที่ทำมีค่าเท่าไหร่ครับ
ลบ 4x 0คูณกับ x 0 ติดลบ
ก็คือติดอยู่ในรูปของตัวที่โจทย์กำหนดมาเป็นค่าคงที่ก็คืองานมีค่าเท่ากับลบ
ครับ
4x 0 f 0 นะลบ
ครับ
4x 0 f 0อันนี้คือติดเป็นตัวค่าคงที่นะที่โจทย์กำหนดมาให้
ครับผม
และนี่ก็คือเรื่องราวของโจทย์ฝึกทักษะตอนสุดท้ายนะครับในเรื่องของงานพลังงานแล้วก็กำลังนะครับนักเรียนต้องไปทบทวนแล้วก็ฝึกเยอะๆนะครับนะเพื่อทำให้ตัวเองมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของงานและพลังงานครับ